<laughs> แมงหยังนี่ครับ
แข้งจ้า
อ๋อแมงแคง
หอมเลยค่ะ
อืมจังสี่แข้งครับ <laughs> จังสี่ตั้ง สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยะมี Channel ช่องยะมีเฮปากแดกครับ อันนี้มันสบู่หรือว่า แอลกอฮอล์น่าจะสบู่ นะฮะนี่คือ ตลาดห้วยเดื่อที่ เป็นตลาดปลาที่น่าเที่ยวเที่ยวครับ นำมาเลย แมงแคง ปลาเขาเจ้าไป เฮ็ดจังใดมาได้
แข้งน้อยค่ะ
มันหอมหรือมันขิว
ตำแจ่วแซ่บนะคะว่าตำแจ่วก็กินเล่นเลยค่ะแซ่บค่ะสุกแล้วซิมมึงได้เลยค่ะ
อ๋อ คือบ่เคยกิน
เอาไปกินเล่นก็แซ่บต่อ
อืม ขอชิมจักตัวหน่อยเด้อครับ
ซิมหลายๆรสค่ะ ยังพอเขียดบ่ค่ะเขียด
แมงแคงเขาเจ้าเอิ้น อืม
ตัวเดียวบ่ฮู้จักว่าแซ่บดอกค่ะซิมหลายๆรส
มันเป็นกลิ่นจั่งซี้มันเป็นน่องแมงดาผมว่า
จ้า ตำแจ่วก็แซ่บค่ะหอมดี
อืม ของป่านะฮะ อ๋อเห็ดเผาะเห็ดเผาะ โอ้ยฮอดเห็ดเผิ้ง
จ้าเฮ็ดเผิ่งก็มีจ้า
อืม ถุงละร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เห็ดเผิ้งก็เก็บเอาบ่แม่
จ้า
อืม อยู่ทาง
ว่าไหวมีคนมาถอย
คักขนาด หวายหวาย อืม คือของแกงผักหวาน ผักหวานป่าบ่ครับ
ชายสิบบาทจ้า
อ๋อนี่อันนี้กระชายบ่ครับ
จ้า
อืมกระชาย
เห็ดพอหนังเด้อค่ะไม่ไม่อ่อนๆค่ะ
เห็ดเผาะหนัง
อ่อนดีเด้อค่ะ
หนังเรียงหยังครับ
บ่ค่ะ
เก็บภาพไปก่อนแล้วกัน
มาใหม่ๆ
โอ้ยมีหอนแมงดา
โลสามร้อยจ้าเห็ดปอ
อืม อันนี้คือ
ล่างแล้วก็สามร้อยคือเก่าจ้า
คือเกี่ยงก็กัน
เอออันนี้ล่างขี้ดินออกให้แล้ว
อันนี้ล่างอืม
อันนี้ว่าหันล่าง
ปาดสิโต นี่เขาเอิ้นอึ่งหยัง
อันนี้อึ่งเผาค่ะ
อึ่งเผา
ค่ะ
กิกิโลเท่าใดครับ
หาหยัง สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เงียบเงียบ
จ้าเลือกได้เด้อค่ะ
โอ้อึ่งไข่
ก็มันที่ค่ะ
อืม ผู้สาวบางงามกินอึ่งครับพี่น้องครับ ไข่ก็บ่ไข่ราคาส่ำกันบ่ครับ
จ้าไข่จะแพงกว่าค่ะ
อ๋อ
ฟ้าล้นก็ได้หลายเนาะ ใส่หนารถเด้อจ้าไม่ค่อยบ่ตาย
หน่อไม้ อืมปลาร้าอึ่ง บ่เคยเห็นไหมถุงจักบาทแม่
มาหาสิบบาทลูก
ปลาร้าอึ่งห้าสิบบาท
กินอยู่บ่ล่ะ
บ่เคยกินจักเที่ยแหม เป็นเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> แมงหยังนี่ครับ
แข้งจ้า
อ๋อแมงแคง
หอมเลยค่ะ
อ๋อจั่งซี้แคงครับ จั่งซี้ตั้ง <laughs> อันนี้ตัวเป็นมันนะ
จ้าตัวเป็นมัน
อ๋อ หลายๆจั่งซี้บ่รู้ว่าจะซื้อหยังครับ หมูป่า ลิ้นจี่ ป๊าดสิโธ่ มัก มะขามป้อมใหญ่
ต้มจืดแล้วพี่เอาไหมจ้า
มะขามป้อมใหญ่
บักขามป้อมจ้าบ่เห็ดจะต้มจืดแล้วจ้า
อันนี้อิหยังนี่ เห็ดต้มจืดเห็ด
เห็ดเผิงยูคาจะต้มจืดแล้วพี่
เห็ดเผิ้งยูคา
แม่นจ้า เห็ดเผิงยูคาแม่แม่
อ๋อ
ต้มจืดแล้วไปแกงไปก้อยได้เลยจ้า
มันสิบ่กินคือยูคาลิปตัสนี่บ่
บ่จ้าบ่
<laughs> อ๋อลิ้นจี่จักรพรรดิ ขาย
โลละแปด
มัดละแปดสิบบ่ครับ อันอันเป็นถุงเด้
ตัวนี้ถุงละร้อยจ้ะถุงละโลเจ็ดขีดจ้ะร้อย
อ๋ อ
แต่ถ้าเป็นกิโลก็โลละแปดสิบแต่ว่ายังไม่ได้ชั่งจ้ะ
เอาเอาเอา อันนี้
สวย
เห็นบ่ กลุ่มนี้
เอาครึ่งโลร้อยห้าสิบจ้าครึ่งโลร้อยห้าสิบค่ะ เห็ดเผาะจ้า
อันนี้เอาหมดไหมคะคิดร้อยเดียว
ครับ
เห็ดเผาะอ่อนๆเด้อแม่เด้อเห็ดเผาะอ่อนๆจ้ะ ล้างให้แล้วก็มีจ้า
อืม ไข่มดแดง
เห็ดเผาะอ่อนๆเด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณครับ ส้มโอ้บ่แม่นส้ม <laughs> ลิ้นจี่
ยัน
เห็ดเผาะสามร้อย
จ้าสามร้อยอันนี้ครึ่งโลนี่จ้าร้อยห้าสิบจ้า
โอ้งาม
ล้างให้แล้วนี่ค่ะสวยค่ะจ้า
อืม
เอาบ่คะ
เห็ดเผาะออกเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้าพอดีแซ่บเลยค่ะ
อันนี้ใหม่ๆบ่แม่
จ้าไม่มากมื้อเช้าจ้านี่โลนึงจ้านี่สามร้อย
อ๋อ อันนี้กิโลสามร้อยอันนี้โลหนึ่งล้างให้เรียบร้อยครับ
จ้าโลนึงค่ะ สามร้อย ล้างให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
อันอันบ่ล้างก็สามร้อยคือกันจ้ะ
งาม เดี๋ยวเดี๋ยว ผมสิวนอยู่นี่อยู่จักสามมื้ออยู่สิซื้ออยู่เนี่ย <laughs> ของป่าทั้งนั้นเลยครับ ไอ้ที่น่าสนใจก็ช่วงนี้น่าจะเป็น มีอึ่งแม่นบ่ มีอึ่ง ส่วนใหญ่เป็นอึ่งหน่อไม้ อึ่งหน่อไม้แล้วก็เป็นเห็ดนะฮะอึ่งหน่อไม้เป็นเห็ด โอ้หลายแนวเลยครับ เผิ้งก็มี มีเผิ้งพร้อม
ทั้งเผิงทั้งนิ่มค่ะ
อืม
ค่ะราคาลดได้ค่ะ
ผม ผมแพ้ผึ้งผมแพ้ความหวานนะครับ เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งเดะ เวลามาจั่งซี้ โอ้ น้องวัวน้องวัว ของมักเลย น้องวัว น้องวัวออก
สุกพออ่อนๆเลยจ้า
ป๊าด เห็ดเผาะหลายแท้ว่ะ เห็ดเผาะหลายแท้
ปลาส้มส้มปลาเด้อแก้วบอง
<laughs>
น้องงัวเบิด
แจ่วบอง
ปลาส้มส้มปลาแก้วบอง
ปลาตะเพียนบ่ครับ
ปลาตะเพียนครับปลาส้มส้มปลา
อันนี้ปลาหยังไง
ปลาโจกปลายี่สบใหญ่เพิ่นก็เอิ้น
อ๋อ ถุงเท่าไหร่ครับปลา
ถุงละร้อยครับปลาสวายก็มีครับ
อ๋อ ปลา ปลาร้าบอง สมุนไพรแม่ลาว
ปลาร้าบองปลูกน้อยมันเบิดเหลือแต่ปลูกใหญ่
แซ่บบ่
แซ่บครับซิมมันก่อนก็ได้
<laughs>
แจ่วบองน้ำวัวโหนด
ผมอยากถามเขาเจ้าว่า รู้จักแจ่วบองแซ่บลืมตายบ่นะ เห็ดเผาะนี่ โอ้ย อึ่ง อยู่ไสก็พ้ออึ่งคือกัน อื้อ กล้วยปิ้งครับพี่น้องครับ ตลาดป่าอีหลี เราบ่ต้องไปป่าแต่มีของป่ากิน <laughs> มักหลายนะฮะ ย่างวนอยู่นี่สองรอบนะ สองรอบแล้ว ย่างวนสองรอบ ได้บักเงาะถุงหนึ่ง <laughs> ได้บักลิ้นจี่ถุงหนึ่ง อ่าโธ่ น่าย่างครับพี่น้องครับ แม่ค้าใจดี ตลาดราคากลาง นี่ของป่าแท้นะครับ โอเค หมูป่าพร้อมเครื่องครับ
สร้างดอกคนนะก็เลยซื้อไว้เลย
เนื้อฟาน ป๊าดสิโธ่ เราสิรู้ได้จั่งใดว่าหมูป่าแท้หมูป่าบ่แท้ ในเครื่อง อื้อ ออนซอนแมงแคง แล้วก็หนูนา นกกระทา
ขายจังไดตัวละจังได
อืม ปลาก็หลายครับ
ปลายอน ปลากระแยง พอหนังค่ะอ่อนๆจ้า เลือกได้นะจ๊ะ
เก็บผักก่อน
อันนั้น แม่บ่ซื้อแม่แม่ก็เลยบ่สนใจแม่ก็
โอ้ผักปลาอีหลีครับ
สองงวดแล้วแม่แม่เป็นนักเอก แปดสิบบาทค่ะ เอาของกัน
โอ้ว้าว ใส่ขนมบ่แม่ ขนมหยังครับ ขนมเทียนโอ้ เฮ็ดแนวนี้มันเถาะ เป็นตาแซ่บ ผัดใส่มัน เรียบร้อยครับสำหรับตลาดห้วยเดื่อนะฮะมื้อนี้ คงมีของกินหลายนะเดี๋ยวเราสิพา ไปต่อคลิปถัดไปครับไป